สวัสดีครับผม อ่าผมช่างต๋อยครับวันนี้อ่า ก็มีแนวสิมาแนะนำนะ แนะนำในการเฮ็ดพะเนียดนะครับ คือเก้าแล้วครับเก้าหรือคันควง อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนแหละครับอาจารย์ ที่ว่า อ่า เฮ็ดเก้ายังบ่บ่อัน บ่เป็นนะ สำหรับผมก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นวิธีของผมอีกเป็น อ่า นี่ครับเนี่ยที่ผมอ่า ปาดออกมาปาดออกมาแล้วครับเนี่ย อ่า อันนี้เป็นไม้ครับไม้อ่า กระพี้ไม้ขามแล้วครับมอกไม้ขามครับ มอกไม้ขาม อ่าไม้ขามนี่เป็นไม้ที่เหนียวจักหน่อยอาจารย์ เหนียวครับเหนียวก็ ส่วนมากก็ ผู้เฒ่าโบราณก็เอานี่แหละครับเนี่ย ไม้ขามเนี่ย อ่า ไม้ประดู่เนี่ยครับไม้เนื้อแข็งแล้วครับแต่ว่าให้มีความเหนียว ให้มีความเหนียวครับ นี่สำหรับอก อกอกอ่าพะเนียดค้อนบนเด้ครับเนี่ย ประมาณนี้แหละครับเนี่ยผมเจาะหูแล้ว อ่าผมจะเอาเก่าประมาณนี้แหละครับที่ว่า สอดเข้าหูตัวนี้ได้ครับผม อ่าสอดเข้าหูนี่ ความยาวก็ อ่ะตามที่บอกครับอาจารย์ทุกท่าน อันนี้ก็ ถือว่าผมขัดขัดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ขัดหรือแต่ง ความละเอียดอ่าความ ยังเรียบร้อยใส่อ่า อ่าไล่ พ่อให้นกเกาะบ่มื่นซื่อดอกครับ เกาะเอาก็ อ่ะ ครับ เอาสำหรับเก้ามื้อนี้นะครับเก้าที่จะเฮ็ดนี่ก็สิประมาณอ่า ความยาวของเก้านี่ผมสิเอาประมาณอ่า สามสิบเซนครับอาจารย์สามสิบเซน อ่าสามสิบเซนอันนี้ผมตัดประมาณ สามสิบสองเซนนี่แหละครับเพื่อว่า ผมที่ใส่สว่าน จับด้านหนึ่งครับ อ่า อ่าขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมที่อ่าแต่ว่าอ่าอาจารย์นี่ เอาสามสิบเซนเนาะครับเนี่ยผมก็ที่ขีดไว้จังซี่แหละ อาจารย์ อ่าสามสิบเซน ครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ ส่วนมากก็ สามสิบเซนแหละครับขอให้อ่า เวลาใส่คันฟาดก็สิได้กว้างๆแหน่จักหน่อยครับคันฟาด เพื่อว่า อ่า สิบ่ได้ บ่แคบเกินไปนะครับถ้าแคบเกินไป อ่าหรือคันฟาดความกว้างของคันฟาดแคบ ก็ ในความคิดของผมมัน มันก็บ่ค่อย ผมบ่ค่อยมักนะครับผม อ่าผมก็เอาสูตรตามนี้แหละครับตามเก้าสามสิบเซนนี่แหละก็อ่า อาจารย์เดี๋ยว ผมอ่า แต่งขอบแต่งให้มันเป็นวงกลมจักหน่อยกันครับให้มันกลมนะครับตอนนี้มันเป็นเหลี่ยมอยู่ครับผมอ่า ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่อ่า ใบปัดแล้วครับใบกระดาษไส้กลมแล้วครับปัดให้เหลี่ยมมัน ให้มันกลม ให้มันกลมนะครับเนี่ยให้มันกลมจักหน่อยเอาไว้ อ่าเดี๋ยวเบิ่ง อ่าขั้นตอนต่อไปครับผม ว่ามันจะกลมบ่ ครับ อ่ะอีกฮอดขั้นตอนนี้แล้วครับเนี่ย หลังจากผมปัดแล้วก็จะเป็นกลมๆจังซี่แหละครับ อ่านี่ครับที่มาร์กหมายไว้ช่วงนี้ผมวัดเอาไม้ละ สามสิบเซนครับสามสิบเซน เก่าเก่านี่ก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใดหรอกครับนี่ เก่าประมาณ เอ้าตามนี่แหละครับนี่ เก่าน้อย เกือบเข้าได้ เกือบเข้าได้อาจารย์เกือบเข้าหู้หู้ตัวนี้นะครับ เกือบเข้าได้ครับเหลืออีกนิดนึงครับ อ่าเหลืออีกนิดนึงเข้าได้อ่า ก็ค่อยๆแต่งแหละครับบัดนี้วิธีการแต่งของผมนะ อ่าผมที่ใส่สว่านเนี่ยอาจารย์ เพราะว่าสว่านนี่แหละเพราะว่า อ่าบางที่ก็ เอ่อพอได้กลมๆจังซี่นะ ใส่สว่านเลยครับคาบ จับสว่านแล้วสว่านจับจับ จับด้านนี้นะครับที่ผมเฮ็ดไว้เนี่ยเข้ากับสว่านได้นะ ครับ ก็ค่อยๆอ่า เฮ็ดไปแหละครับ อ่าค่อยๆก็สิ เรียนรู้ไปนำได้ล่ะอาจารย์ค่อยๆจับค่อยไหว บางท่านก็เอากระดาษทรายลูบเลยมันก็นั่นแล้วครับ กระดาษทรายหยาบครับ อ่าบาง อ่าบางอาจารย์เพิ่นหัดเฮ็ดใหม่เพิ่นก็เอาเลยก็ได้ครับจังซี่แต่ว่ามันบ่เรียบ่เนียนเอามัน เรียบๆเนียนๆจักหน่อยนะครับผม อ่า ครับกระดาษทราย ประมาณนี้แหละครับ พอจับสว่านนี่ครับจับอ่าก็พอถึงว่า อ่าจุดนี้บ่ถึงว่าแน่นปานใดครับให้มันเป็นอ่า เวลาสว่านหมุนให้มันเป็นเส้นตรงจักหน่อยละอาจารย์ อืม ก็สิฮ้อนมือหน่อยนะครับเนี่ย แต่ว่าก็ นี่ครับผมเฮ็ดประมาณนี้นะครับ วิธีให้มันกลมๆแล้วเรียบจักน้อยหนึ่งครับเนี่ย ก็สิกลมได้อาจารย์ค่อยๆกลมเข้าแล้วนี่ จนกว่า วิธีนี้นะครับ จนกว่า เก้าตัวนี้นะครับสิเข้าในหูตัวนี้ได้ ค่อยแต่งนะครับอย่าให้รวมเกินไปครับแล้วก็อย่าให้ ฟิตเกินไปครับ ฟิตเกินไปก็รวมเกินไป อ่าก็บ่ค่อยดีครับก็เอาพอดีพอดีครับผมอาจารย์ อ่า สำหรับเก้าขนาดนี้หรือ อันนี้ประมาณนี้ผมก็อาจจะคดสปริงประมาณ อ่า จากแต่ละข้างนะครับผม ใส่สปริง แต่ละข้าง แต่ละข้างนี่ครับเนี่ย ผมอาจจะเอาสองเส้นก็ได้ครับ สองเส้นแหละครับเพราะว่าเก่ามันหน่อย ผมย่านเก่าแตกนะครับเก่าเก่าอาจมีสิทธิ์แตกได้ครับ อ่า แต่ว่าสองเส้นกับเก่าขนาดนี้ผมเคยเห็นแล้วครับเนี่ย อ่าก็รู้สึกว่า สองเส้นนี่จากจุดนี้มานี่สองเส้นก็ ใช้ได้อยู่ครับเร็วอยู่ครับแข็ง อ่า ครับเป็น <coughs> ก็บ่ถือว่า น้อยบ่ใหญ่ดอกครับก็สิพอดีดอกเก่าประมาณนี้ครับ แต่ว่าเก่าน้อยประมาณนี้ อย่าโคตรสปริงหลายครับครับโคตรประมาณสามเส้น โคตรสามเส้นข้างละสามเส้นนี่บ่ได้ครับ <laughs> ผมย่านแตกแตกอีหลีครับอาสำหรับอ่าที่ผมเฮ็ดแล้วนะอาจารย์ อืมเฮ็ดแล้วนะอาจารย์เนี่ย ก็สิออกมา ประมาณนี้ครับนี่ อันนี้สามเส้นครับ น้ำหนักสปริงไม่ต้องห่วงครับ น้ำหนักสปริงนี่ อ่าสุดยอดเลยล่ะนี่ เป็นสปริงเบอร์สิบหกครับ นี่แหละครับเก่าที่ผมเฮ็ดแล้ว อ่า ที่ว่าผมขดแล้ว ประมาณนี้แหละครับเก่า อ่า วัดแต่ละจุดเด้ออาจารย์เดี๋ยวผม อ่าสิบอกอีกที่หนึ่งว่าจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ อ่าแบ่ง แบ่งกึ่งกลางแล้วครับกึ่งกลางด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ออกมาแต่ละข้างนี่ให้มัน พอกันครับเท่ากันล่ะอาจารย์แต่ละสองข้างเนี่ยออกมาพอกันครับ เพื่ออ่า อ่าขั้นฟาด ขาขั้นฟาดสองข้างให้มัน อ่า อ่าเสมอกันแล้วครับทั้งสองข้างเลย อ่าให้มันเป็น อ่าเบิ่ง ให้มันเสมอกันละปะบอกง่ายๆ อ่าเพื่อว่าสิบ่ได้ อ่าขังขังนึงหน่อยขังนึงหลายเอาอ่าเสมอกันเลยครับผม อ่า อ่ะนี่ตัวนี้ก็ ปกติก็ขึ้นประมาณนี้แหละครับขึ้นอ่าของอ่า ค่อนบนนะครับค่ะมาเอา มาโคสปริงที่รางเนี่ยมันอยาก อยากจังหน่อยตัวอาจารย์บ่ค่อยถือสูตรปานใดเด้ แรกๆแค่จังซี่เลยครับ อ่า นี่คือเก่าครับเก่าเก่า สร้างขึ้นมาเองครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นอ่า แก่นไม้ขามแล้วครับด้านหนึ่งไงด้านหนึ่งเป็นหมอกครับ เอาเดี๋ยวผมสิ อ่า เฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่งก่อนครับนี่ว่ามันสิเข้าจังไดนะ ครับผม ครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้ หนึ่งนิ้วครับ จากข้างนี้ออกมานี่หนึ่งนิ้ว ข้างนี้ออกมานี่หนึ่งนิ้วครับ แล้วก็ จุดนี้ที่ผมมาร์กไว้ครับ อ่าก็สิได้ประมาณนี้ครับเนี่ยเก่า อ่าน้อยกว่าตัวแรกครับน้อยกว่าตัวตัวนี้ครับ นะครับ ก็แล้วแต่อ่า มักดอกครับเก่าน้อยเก่าใหญ่ ก็คำนึงถึงว่าสปริง แรงสปริงครับเก่าใหญ่กับสปริงแข็งครับเก่าน้อยกับสปริง เอาให้มันพอเหมาะครับ ครับสำหรับอาจารย์ที่ว่าอยากเฮ็ดเก่าขึ้นเองก็ อันนี้ กึ่งด้วยสว่านมือธรรมดาครับกับกระดาษทรายหยาบๆครับ ก็ได้เร็วก็ขัดเอาขัดมืออยู่ครับก็กลมดีอยู่ครับอาจารย์ อ่าสำหรับเก่า อ่าจุดด้านนี้ครับด้านข้างนี่ของแม่พะเนียดนี่พอให้มันเป็นอ่า โมนูนนะครับเป็นแบนแล้วครับเพื่อว่าหน้าสปริงสัมผัส มันสิได้สัมผัสเต็มๆครับ คันควงตัวนี้สิบ่ได้โยกครับ อ่ะสำหรับเก้าไม้ก็ มีประมาณนี้แหละครับที่แนะนำถ้า อาจารย์ท่านใดบ่เข้าใจก็ อ่าโทรถามผมก็ได้ครับหรือ เก้า ผลิตเองครับมันก็ได้ ประมาณนี้ครับเอาเฮ็ดเองใส่เองแหละครับสิได้รู้ครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แหละครับอาจารย์ทุกท่าน อ่า การแนะนำการสร้างเก่าของช่างต๋อยก็มีประมาณนี้แหละครับ อ่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมอาจารย์ทุกท่านขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วครับที่ติดตามรับชม ช่องช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะวันฟองอ่ะครับสวัสดีครับผม